สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ของวันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกนะคะ สำหรับผลของเมื่อวานนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าได้กันที่วิ่งรูดแปดนะคะ เด่นแปดวิ่งรูดนะคะ ส่วนสายเจาะหลุดนะคะ เพื่อนจ๋าต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ส่วนลาวทีวีลาวทีวีนี่ก็หลุดไปเนาะลาวสตาร์ ลาวสตาร์ได้กันที่เด่นห้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะมาห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ใน ชุดเน้นนะคะ แล้วก็ตารางมาห้าหนึ่งและแปดเก้านะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่หนึ่งนะคะ เพื่อนจ๋าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดลงโค้งสุดท้ายให้แล้วนะคะ เพื่อนจ๋า โค้งสุดท้ายเนาะหรือว่าใครที่ไม่ชอบนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายก็ลองไปพิจารณาชุดเต็มนะคะ แอดลงให้ตั้งแต่วันก่อนนะคะ เพื่อนจ๋าเนาะแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ของวันที่หนึ่งนะคะชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ คู่นี้แอดเขียนให้แล้วแอดลืมไปนะคะ เพื่อจะติดไว้ให้อีกนะลองพิจารณาดูนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอให้เข้าทุกๆรอบนะคะเพื่อนจ๋าเนาะ อ่า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า